ค่ะ มาดูนะคะ หลังจากเมื่อคืนที่ครูสอนนะคะ แล้วครูก็กดนะคะ ในมือ เอ่ย ในคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เราดูนะคะว่า เอ่อ เงื่อนไขนะคะของเทรนนะคะ ก็คือดู เก้า จุดบวก หนึ่ง แท่งนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ระบบก็ยังไม่ได้ตัดขาดทุนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วยเปิดไม้นะคะ มาให้เราใหม่ด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าที่เป็นล็อต ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ เนี่ยค่ะ ระบบเปิดไม้มา เราไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่ต้องกลัวเลย ก็คือถ้ามันผิดทางอะค่ะ เดี๋ยว เอ่อ คุณเลขาของเรานะคะ คุณเลขานะคะ วี สาม ของเรานะคะ จะเป็นคน เอ่อ ช่วยเรานะคะ ในการปิดเห็นไหมคะ เราจะมีคำว่า manual นะคะ มีคำว่า manual นะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น อี เอ เปิดให้นะคะ Expert นะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่เราเปิดเมื่อคืนนะคะ ทำไมถึงยังไม่ ไม่ได้ตัดขาดทุนนะคะ และทำไมครูถึงมั่นใจว่า เฮ้ย รอได้เหรอ หลับรอด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาดูนะคะ หนึ่ง ที่เรา เอ่อ เรานะคะ เรารัน อี เอ ไว้นะคะ คือที่ Time Frame เอ็ม สิบห้า เราจะเห็นว่าทำไมคะ เรากด sell ไว้นะคะ เมื่อคืนครูกดไว้สองรอบก็มี sell นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ ทำให้ อี เอ เขาไม่ตัดระบบนะคะ เราเรียก เราไม่เรียก อี เอ เราเรียกว่าเลขานะคะ เลขาก็ไม่ทำการ เอ่อ ตัดขาดทุนให้เรานะคะ มาดูกันต่อค่ะ เห็นไหมคะ เรากดมาก็ยังถูกทางอยู่นะคะ แต่จังหวะนั้นเขาอาจจะมีการ เอ่อ กลับตัวขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ยังคงเซลล์อยู่นะคะ ก็คือมีการกลับตัวขึ้นไป คือระบบเรานะคะ จะตัดขาดทุนเมื่อเขาเปลี่ยนเทรนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเทรนก็ไม่ตัดขาดทุนนะคะ ทำให้เราแบบ เอ่อ ไม่ขาด ไม่เจอภาวะขาดทุนแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สามร้อยจุด สี่ร้อยจุด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มเราจะไม่มี จะตัดขาดทุนเมื่อเปลี่ยนเทรนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ buy นะคะ ยังคง buy อยู่ อันนี้ก็ buy อยู่นะคะ เราเปิดได้ดี ได้ราคาดีกว่า อี เอ ด้วยซ้ำนะคะ อี เอ มาเปิดตอนไหนไม่รู้ เปิดไว้ข้างบนเลย นี่นะคะ อันนี้ก็ยังคง buy อยู่ อันนี้ sell นะคะ อ่า อันนี้นะคะ เราเห็นแล้วนะคะว่ามีหนึ่งแถวนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแถวที่สองนะคะ อี เอ เราจะตัดขาดทุนนะคะ คู่ E shape นะคะ อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะที่เราเปิดไว้เมื่อคืน ผลจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ จี เอ เขาวิ่งแรงนะคะ ย่อลงมาลึกเลย แต่ว่า เอช สี่ ยังเป็นขาบายอยู่นะคะ ยังคงขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เซลล์นะคะ เพราะว่าข้างล่างเป็นสีแดงนะคะ บายค่ะ อันนี้ก็บายราคาย่อลงมาลึกนะคะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะ ว่าเราเปิด เอ่อ เปิดไม้ไป เปิดมือไปนะคะ เซลล์ อี เอ เขาจะจัดการช่วยเหลือเรายังไงนะคะ ในกรณีที่เราเทรดผิดบ้างถูกบ้างนะคะ เราเป็นมือใหม่อยู่นะคะ เฮ้ย มี อี เอ แบบนี้ด้วยเหรอ มี อี เอ ที่ช่วยดูแลไม้ที่เราเปิดด้วยเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ